ร้องทำไม ฮะ ฝนจะตกแล้ว ฮะ ไม่ออกหรอกฝนจะตกแล้วเนาะ ฝนจะตก ดูเจ้าชานมนะดูเจ้าชานมนะ ไปแย่พี่เขานะ ดูดูดู เอามือล้วงดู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  ต่อหน้าต่อตาเลย ดูดูชานม กาแฟ ขนาดอยู่ในกรงนะเนี่ย ขนาดอยู่ในกรงนะเนี่ย ดูดูเจ้าชานม ชานมทำไร เสียงขู่ด้วยเอาเสียงขู่ด้วย เอา ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละ กาแฟ กาแฟเราเป็นพี่นะ ฮะ เราเป็นพี่นะ <laughs> ตัวนี้ก็ไม่เบา ตัวนี้ก็ไม่เบาดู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 นะดูดูความแสบนะ ดูความแสบนะ ทำไมไม่อยู่ด้วยกันดีๆฮะเป็นพี่น้องกัน เป็นพี่น้องกันทำไมไม่อยู่ด้วยกันดีๆมาจาก ต่างคนละที่แต่ตอนนี้อยู่บ้านเดียวกันแล้วรู้ไหม ฮะ อยู่บ้านเดียวกันเป็นพี่น้องกันรู้ไหม ฮะชานม ไปอีกละไปอีกละในขณะมีผ้าบังอยู่นะคะเนี่ย ดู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  ดูดูดูไปหาเรื่องเขา ไปหาเรื่องเขา ดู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  เอาผ้าบังดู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  ความแสบ ชานม ชานมไม่เอา ดูหน้าตาดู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 เอามือล้วงเข้าไปใน กรงพี่เขา ชานมไม่เอานะ <laughs> กาแฟมานี่มามากาแฟมานี่มาเอออย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งกับชานมมานี่มา มามา มาออกมาออกมา ชานม
แต่นับ
ชานมพุงพลุย อ้วนละ ชานมอ้วนละพุงพลุยอุ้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 ย จับได้ไหม จับได้ไหม โอ้โห กระโดดเลยเหรอ โดดตะปบเลยเหรอ โดดตะปบ
2 ชั่วโมงครึ่งได้เท่าไหร่นะ35,000ตอนบ่ายได้20,000
หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน เฮ้ย
ไม่ได้อัดนะครับแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามานี่ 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 ไปเก็บแล้วไม่ให้เล่นละ เก็บแล้วนะ เก็บแล้วนะ เก็บแล้ว เก็บแล้ว ขอ อ้วนแล้วนะเดี๋ยวนี้ชานม ชานมอ้วนไปแล้วนะเนี่ย อ้วนแล้วนะเนี่ยนะโอ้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  โอ้ ไป ไป ไปไหม ไปไหม อุ๊ยหายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว หาดูซิอยู่ไหน เอาได้ไหม เอายังไงดี เอายังไงดี เชือกอยู่ไหนเนี่ย เชือกอยู่ไหน เชือกอยู่ในตะกร้านะคะ ดูความพยายามของเขา ดูความพยายาม โอ้โอ้โอ้โห เอาได้แล้ว เอาเชือกได้แล้วเหรอ ฮะ อยู่ไหนอะเชือก